5 พฤษภาคม 2568 พระราหูจร จะย้ายมาสถิตราศีกุม ได้มาตรฐานเกษตราธิบดี หากชาวลัคนาราศีกรกฎได้โยกย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนที่ทำงาน จะเฮงปังร่ำรวย แต่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้มาก สำหรับคนลัคนาสถิตราศีกรกฎ พระราหูจรเข้าเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นภพสุภะของดวงชะตา ตั้งแต่ 18 ตุลาคม 2566 แล้ว และจะอยู่ที่ราศีมีน จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 พวกท่านมีโอกาสได้ลาภชั่ว ตามสโลกโหรที่ว่า เป็นก้าวได้ลาภชั่ว ผู้เฒ่าตัวกล่าวมายา คำว่าได้ลาภชั่ว ก็หมายถึงทุกขลาภ คือต้องทุกข์ก่อนถึงได้ลาภ เช่นพวกท่านต้องลงทุนลงแรงทำงานจนเหนื่อยกว่าจะได้ ในสิ่งที่ปรารถนา การทำงานหนักก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง แต่เมื่อสำเร็จแล้วก็ได้กำไร กิจการเจริญก้าวหน้า หรือได้เลื่อนตำแหน่งเป็นต้น ดังเช่น คุณนิพาพรเป็นพนักงานออฟฟิศ หลังเลิกงาน 5 โมงเย็น เธอรีบเดินทางออกจากออฟฟิศเพื่อไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัด เธอต้องทำงานหนักแบบนี้ทุกวันเพื่อลูกของเธอ แต่สิ่งที่เธอทำก็ประสบผลสำเร็จงดงาม เธอมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูลูกของเธอให้มีความสุข และยังได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้างานในบริษัทอีกด้วย ตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 พระราหูจรจะย้ายจากราศีมีน มาสถิตราศีกุม ซึ่งเป็นภพมรณะของดวงชะตาพวกท่าน เป็นระยะเวลา 18 เดือน ได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ภพมรณะหมายถึงการสูญเสีย ความตาย การพลัดพราก การเจ็บป่วย การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงหรือมรดก การจบสิ้นจากสิ่งร้ายกลายเป็นดี ในช่วง 18 เดือนนี้ พวกท่านจะทำบุญคุณกับใครไม่ขึ้น แถมถูกผู้อื่นอิจฉาริษยา ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเดินทางบ่อยนัก เพราะจะพบเจอกับอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเวลา ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจ การที่พระราหูจรมาสถิตภพมรณะ และได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งตำแหน่งนี้หมายถึง ความมั่นคง ความแน่นอน ความมีหลักมีฐาน ความมีมานะอดทน จึงมีแนวโน้มว่าในช่วง 18 เดือนนี้ หากชาวลัคนาราศีกรกฎได้โยกย้าย ที่อยู่หรือเปลี่ยนที่ทำงาน จะเฮงปังร่ำรวย บางท่านอาจได้รับผลประโยชน์ หรือมรดกจากการเสียชีวิตของคู่สมรส หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือพ่อแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ บางท่าน อาจได้ย้ายงานไปอยู่ต่างประเทศ หรือสอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ เนื่องจากพระราหูมาสถิตยังราศีกุมเล็งราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพกดุมภะในดวงชะตาของพวกท่านภพกดุมภะหมายถึงรายได้รายจ่าย ทรัพย์สิน เงินทอง ดังนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎจึงต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้มาก อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย บางท่านต้องระวังเรื่องการลงทุนทางการค้ากับหุ้นส่วนทางธุรกิจ สิ่งที่สำคัญคือ ท่านต้องมีสติ คิดให้รอบคอบ ตัดสินใจให้ดี ปฏิบัติตนอยู่ในทำนองครองธรรม แล้วจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่ง ตามสโลกโหร คือ ราหูเป็นแปด เสียแข้งขา อย่าญาตรา ให้เกรงกลัว คำว่าแข้งขานี้อาจจะหมายถึงบุตรธิดา ลูกน้องบริวารก็ได้ อาจมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกัน เช่น ลูกเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศหลายปี หรือลูกน้องใกล้ชิด ลาออกไปทำงานที่อื่น เป็นต้น ถึงอย่างไรก็ตาม ชาวกรกฎไม่ต้องวิตกกังวลมากนัก เพราะในช่วงวันที่ 2 ตุลา ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์จะย้ายเข้าราศีกรกฎและเป็นอุดได้กะมุดเกณฑ์ คำว่ากะมุดหมายถึงดอกบัวสีขาวที่มีกลิ่นหอม ครูโหรท่านว่าผู้ใดได้กะมุดเกณฑ์ จะมีความปรีชาสามารถยิ่งนัก เจริญด้วยสติปัญญา หากมีสติรู้ผิดชอบชั่วดี อยู่ในครรลองครองธรรม คนทั่วไปจะเคารพนับถือ เป็นที่รักใคร่เอ็นดู ชีวิตมักประสบแต่ความโชคดี ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากพระราหูจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าพระราหูจรเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอนันต์ แต่หากถึงคราวให้โทษก็จะให้โทษมหันต์ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ